น้องที่จะว้า อยากได้อะ <laughs> อยากได้อะอยากได้ตัวนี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 ้ <laughs> ไม่มีตัวแล้วอะแต่อยากได้ตัวนี้อะเมื่อไรจะได้อะ <laughs> อยากได้อะใจคนเราช่างโหดร้ายอุ๊ย โอ้ว้าว
มันจ้าซะเหลือเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา ขึ้นส่องนานๆตาจะบอด
ขาวมากขาวมาก <coughs> ท้องฟ้าน่ะท้องฟ้าน่ะท้องฟ้าน่ะขาวมากเลยนะ <gasps> ก็ต้องมาแหนะก็ดูอยู่ด้วยกันอุ๊ย แต่สีเขียวไม่ใช่น้องงูนี่ หนูก็อยากได้ตัวนี้เหมือนกันเธอมันลูกเมียน้อยลงไปซะเธอมันลูกเมียน้อยลงไปซะ <laughs> ฉันไม่รักเธอแล้วฉันรักคนอื่น